ก่อน
อยาก
เป็นจุกโลกคือจังมัน บ่เขาเลิกเนาะ บัดบายๆเขาเลิกเลิกเลยเออเออมันจุกลงแต่ว่าถึงกันเออเขาเลิกก็คนเสียยังว่าบ่มันบ่ตายดี
เจ็บมือเนาะ
แต่มันเจ็บมือ
เจ็บมือกันแล้วแต่อารมณ์นะครับ
สวัสดีครับวันนี้มาลองที่ไม่ได้มาลองครับ มาส่งรถปลูกมันที่จังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ ความห่างมาตรฐานที่เราทำเลยครับ ประมาณแปดสิบเซนได้ครับ นี่ฮะร่อง การยกร่องครับ พื้นที่แต่ละพื้นที่ก็คือจำเป็นต้องเตรียมดินที่ดีนะครับในการปลูก มีต้นเอียงต้นอะไรบ้างครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับตรงนี้ เสียหายไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นี่ฮะ มาดูบรรยากาศรอบๆนี่ฮะ ไปยาวๆเลยครับ เกลี่ยหน้าดินโดนนะครับ เรียบคลิป
ดีไหม โค้ดตัดได้ไม่นานโตแล้วนี่
โตแล้ว
ลิ้นดีไงพี่กัน
เออดี
มิดต้นครับ <laughs> มิดต้นเลย คือจังหวะดินมันพูนขึ้นนะครับ คือที่นี่เตรียมดินได้ดีมากเลยครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาทีแล้วครับ ออกมาตั้งแต่เช้าครับจากตัวกรุงเทพ ยังขายอยู่นะครับช่วงนี้ ราคาสู้โควิดเลยครับ ถูกที่สุด กล้าการันตีนะครับ สนใจติดต่อติดต่อเบอร์โทรทางใต้ลิงก์เลยครับ ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ ยังขายอยู่ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมครับ ฝากแชร์ ฝากกด subscribe subscribe <laughs> พูดผิด แล้วกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ